ทางไปสวรรค์มันรก ทางไปนรกมันเลี่ยม คุณยายยิ้มในวัย เก้าสิบห้า ปี ถือว่าโดยรวมสุขภาพยังแข็งแรง มีกำลังที่อ่อนแรงไปตามวัย ความจำยังดีอยู่มาก โดยรวมเรื่องสุขภาพไม่มีเรื่องใดให้ต้องกังวล มากกว่าความเจ็บปวดพื้นฐานทั่วไป ช่วงสองปีที่ผ่านมา คุณยายไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนเขา ทางลูกหลานให้มาพักที่บ้านด้านล่าง เนื่องจากข้อจำกัดในการเดินทางเข้าไปดูแลบนเขาในระยะที่ผ่านมา แต่ก็มีพาคุณยายขึ้นไปดูบ้านบนเขาเป็นระยะระยะ ในความสงบและสันโดษ คุณยายน่าจะคุ้นชินกับวิถีแบบนั้นมากกว่า ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทางคุณยายจึงขอไปอยู่ที่กระท่อมกลางนา แต่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ลูกหลานยังแวะเวียนไปดูแลได้ทุกวันคุณยายยิ้มยังคงเป็นคุณยายยิ้มที่มีความเมตตาและส่งพลังบวก รวมถึงพลังใจดีๆมาสู่คนรอบข้าง ขอให้หลานๆรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ ยิ้มไปกับยายยิ้ม ยายยิ้มเย้ยยาก วันที่สามเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ธุสาธุ หลานๆทุกคนทุกคนนะเออตั้งใจจิต เจตนาศรัทธาเต็มปี ชื่อว่าเข็นใจจะได้เกิดมีกันหลานนี้ให้มีความสุขสำราญ ทุกโศกโรคภัยเอาปีจันไรอย่าได้แผ่วพานขอให้ชมชื่นอายุยืนยาวนาน ได้ทำบุญให้ทานในการกุศล อุปเฉทกกรรมอย่าได้โคบงำ จลจนเวลาหลานหลานคิดขอให้เนรมิต บังเกิดเร็วไวขอให้ได้วิมานด้วยจานสุขใจ สมถมเปลวไปอย่าได้เกิดปีขอให้หลานหลานดีเลิศประเสริฐสุขี สมเป็นผู้ดีอาชียะเมธีมั่งมีเงินทอง แก้เวรเต็นทรัพย์เรื่องนองสมบัติจะได้อทร สมใจทุกอย่างพงเผ่าพวกพ้อง ญาติพี่น้องพางพร้อมบริบูรณ์ มีบุตรหลานมีเพื่อนเหมือนบิดา มารดาอยู่ได้ศีลห้าศีลแปดพ่อมูล เมื่อยังไม่ได้ขอให้ใจบุญผลธรรมโนบุญมโนเปรมปี สุชาติใดๆขอให้ห่างทุกข์ ห่างใครขอให้ใจเย็นดีศีลห้าประการผลทานบารมี สมบัติมั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไป ดวงจิตจิตฉาโทโสโกธาโมโหหลงไหล ก็ให้ห่างตีนมนทินห่างไกล จากกิเลสสันดานอเตวนาพระเจ้าเทศนา พาลาอหังการอย่าได้เกิดท่วม เคหสถานค่อยพบเมธาจารย์ผู้มีปัญญา ให้เป็นประโยชน์รู้แจ้งในสูตรพุทโธโตสา ให้คิดสิ่งใดค่อยเป็นวาจาเผยโพธออกมา ถูกต้องบารมี ปราศจากโมหะให้เป็นสัมมาเก่าคำวทีอเตวนาจะปูชนียานัง ขอให้บูชาคนทุกคนบูชา ขอเทพจัตตาช่วยตาทุกการด้วยเถิดขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้พร ไอ้นี้ขอให้ร่มโพร่มใจ ที่ย่าอาศัยอยู่ที่คอยคุ้มครองลูกหลานทั้งกรุงเทพ และต่างจังหวัดทุกๆคนด้วยเถิด
และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์ โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียงbyดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ